เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ใกล้กับเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งธนบุรี ถนนประชาธิปก แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร จากโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์วัดประยุรวงศาวาสครั้งล่าสุด ทำให้พระอารามหลวงแห่งนี้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ด้านการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นวัดที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ดิษฐ์บุญนาค เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาพระคลัง ว่าที่กรมท่าและสมุหพระกลาโหม ได้อุทิศสวนกาแฟสร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2371 ซึ่งมีอาณาเขตติดกับบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2375 ได้ถวายเป็นพระอารามหลวง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าวัดประยุรวงศาวาส ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดรั้วเหล็ก เพราะมีรั้วเหล็กเป็นกำแพงวัดอยู่เป็นบางตอน รั้วเหล็กนี้สูงประมาณ3 ศอกเศษ ทำเป็นรูปอาวุธ คือหอกดาบและขวาน ขวาน 30,000 ปืน3 กระบอก หอก 300,000 มีลักษณะเป็นกำแพงและซุ้มประตูเล็กๆเป็นตอนๆวัดจากมุมวิหารคดข้างพระอุโบสถ ไปจรดกำแพงประตูวัดด้านตะวันออกยาว 148 เมตร ล้อมบริเวณอุทยานเขามอหรือเขาเต่าอีก2ด้าน ด้านตะวันตกยาว 48 เมตร ด้านใต้ยาว 43 เมตร ล้อมเป็นกำแพงหน้าวัด ตอนขวามือเข้ามายาว 40 เมตร ตอนซ้ายมือเข้ามายาว 20 เมตร สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ยังได้สร้างพระบรมธาตุมหาเจดีย์ทรงกลมองค์ใหญ่ ถือว่าเป็นเจดีย์แบบลังกาองค์แรกในสมัยรัตนโกสินทร์ ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2398 พระอุโบสถวัดประยุรวงศาวาสเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยหน้าบันเป็นลายดอกบุญนาค ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติ ส่วนพระวิหารเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยเช่นกัน ในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธนาค หรือหลวงพ่อนาคซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยอายุกว่า 700 ปี พระประธานในพระอุโบสถหล่อในปีพุทธศักราช 2371 อันเป็นปีที่เริ่มสร้างพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะปางมารวิชัย ประกอบด้วยพระพุทธลักษณะอันงดงาม ปีพุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนามพระประธานในพระอุโบสถนี้ว่า พระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดา แปลว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดาประเสริฐสุดโดยธรรม เขามอเป็นภูเขาจำลองขนาดเล็กก่อด้วยศิลาตั้งอยู่กลางสระน้ำบริเวณหน้าวัดเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ภายในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์พระมีชื่อว่าประยูรพันธาคารที่แสดงพระกรุและของมีค่าที่ค้นพบบนองค์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ วัดประยุรวงศาวาสแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่สร้างพระธรรมกถึก หรือพระนักเทศน์มากที่สุดวัดหนึ่งในประเทศไทยด้วยลีลาที่เรียกว่าสาลิกาป้อนเหยื่อ เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสรูปปัจจุบันลำดับที่ 13 คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต ปริญญาธรรม 9 ประโยคศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กรรมการมหาเถระสมาคม